สวัสดีค่ะ วันนี้ไปกันอีกแล้ว ลูกค้ามารับแล้วนะคะ อันนี้ลูกค้ามาจากปากช่องนะคะ ก็ คันนี้ สีใหม่ด้วยคันนี้สีเทาสวยมาก อันนี้เป็นดุม6ล้อนะคะ คันนี้สเปคอยู่ที่2เมตร แล้วก็ความยาวอยู่ที่4เมตรนะคะ ก็สเปคมาตรฐานทั่วไปเลยขึ้นแม็คโครรถไถ อันนี้มีทะเบียนด้วย อันนี้ต่อสาลีพร้อมชุดทะเบียนด้วยนะคะ ก็มีฟรีสติกเกอร์สะท้อนแสงนะคะ ก็ชุดไฟท้ายให้เหมือนเดิม นี่เป็นดุม6ล้อนะคะ ดุม6ล้อนี่รับน้ำหนักได้ 9-10 ตันเลยนะคะ มีสเก็นด้านข้างให้ มีชุดสเก็นด้านข้างให้นะคะ ตอนนี้เรากำลัง เดินไฟให้ลูกค้า อันนี้มีกันชนด้วย อันนี้มีติดตั้ง ตัวกันชนท้าย ครบเลย ก็เดินไฟ ติด ชุดกันชน แล้วก็สาลีแล้วก็ทะเบียนนะคะ คันนี้ครบเลย สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่นี่เลยค่ะ โรงกลึงเรวัตร์การช่างนะคะ ไปแล้วค่ะ